ใหญ่มันชอบนอนตรงนี้ ชอบนอนตรงนี้ ชอบนอนตรงนี้ แล้วก็ชอบนอนตรงนี้นะ นะ ดูสิเนี่ย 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 แล้วเนี่ย เกิดมาสบายป่านแมว นี่เกิดมาสบายป่านแมว มาสบายป่านแมว เกิดมาสบายป่านแมว สบายป่านแมว ดูฟันสิ ไหนดูฟัน ฟันสิ ฟันให้ท่านผู้ชมดูหน่อยสิ ฟันตุ่มๆอ่ะ อีไม่มีฟันนะคะ หนูไม่มีฟัน ไหนดู <laughs> ฟันเล็กๆกินเก่งๆอ่ะ ให้ดูหน่อย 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 <laughs> ไหนดูฟัน ไหนดูฟันกล้องมันไม่โฟกัส ไหนดูฟัน ฟันไม่มีนะคะนี่ฟัน นี่ฟัน <laughs> ฟันเล็กๆ เนี่ย ฟันเล็กๆ ฟันเล็กๆ ฟันเล็กๆ